สวัสดีค่ะพบกับช่องบ้านสวนดูไฮนะคะ วันนี้พามาพบกับเด็กชายเข้มนะคะ เด็กชายเข้มอายุ1 ขวบแล้วนะคะนี่เขาไม่สบายนะคะ เขาเป็นโรคลัมปีสกินนะคะโรคนี้คือยังไงนะคะ นี่เลยเขาจะเป็นตุ่มที่ตัวของเขาเห็นไหม จะเป็นตุ่มๆนะคะ เป็นโรคใหม่นะคะ ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ ขึ้นตามตัวเขาหมดเลย อันนี้เพิ่งขึ้นในวันที่2นะคะ อาการของน้องเข้ม เด็กชายเข้มเขาจะซึมนะคะ เขาไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่ โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ แต่ว่าไม่ใช่โรคที่ติดสู่คนนะคะ มันจะเป็นตุ่มขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นที่ผิวหนังทั่วร่างกายของเขานะคะ ขนาดลูกอัณฑะเขายังขึ้นเลยนะคะ ลูกอัณฑะเขาขึ้นอยู่เหมือนกัน เห็นอยู่ ขึ้นทั่วเลยนะคะ ตอนนี้เรามีวัวอีกตัวหนึ่งนะคะ คือมันกลัวหนึ่งคือกลัวมันแท้งนะคะ อีกเห็นไหมคะ อีกแม่ตัวนั้น ตัวนั้นคือมันท้องอยู่นะคะ ก็เลยกลัวมันแท้ง แล้วก็เลยจะไป ใช้ไปซื้อยานะคะ มาฉีดนะ เพื่อป้องกันนะคะ โรคนี้มันเกิดจากพวกยุงนะคะ พวกแมลง แมลงที่มันมีปีกนั่นแหละค่ะ พวกยุง พวกแมลงลาย แมลงวัน แมลงลาย ที่มันดูดเลือดได้นะคะ มันทำให้มัน เป็น โรคนี้ได้ โรคนี้ยังไม่มียารักษานะคะ ก็รักษาไปตามอาการนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กชายเข้มนะคะ หายเร็วๆนะ เข้มหายเร็วๆนะ เข้มเขานิ่งแล้วนะคะ ค่ะจะมาอัปเดตอาการให้ อีกนะคะว่าเป็นยังไง นี่เลย บ๊ายบาย หายเร็วๆนะเข้มนะ เขาซึมนะคะ เขาเบื่ออาหาร ตอนเช้าคือให้หมอมาฉีดยาแล้วนะคะ หมอเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งน่าจะหาย แต่ว่าเรากลัวไปติด อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ กลัวไปติดแม่เขานะคะ ก็เลย ว่า จะไปซื้อยาอะไรที่ ชื่อยาอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะไป หาซื้อยามาฉีดเพื่อป้องกันนะคะ เพื่อป้องกันติดตัวนั้นนะคะ ตัวนั้น เป็นตัวแม่นะคะ หมอเขาบอกว่า ไม่สามารถฉีดยาให้ได้นะคะ เพราะว่า ท้องอยู่นะคะ ท้องลูกอ่อนอยู่ แล้วก็ไม่มีวัวเล็กอีกตัวหนึ่ง น้ำตาล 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 เรากลัวติด ตัวนี้อีกนะคะ น้ำตาล บ๊ายบายเข้ม ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เข้มด้วยนะคะ ขอให้เข้มหายเร็วๆ บ๊ายบาย